วันนี้เราจะมาทำมัสมั่นเนื้อแกะนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องเอาเนื้อแกะ มาต้มกับหางกะทินะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้เนื้อมันเปื่อยก่อน ต่อไปเราจะมาเริ่มทำน้ำมัสมั่นนะคะ ก็เอา หัวกะทิ มาต้มให้เดือด ให้แตกมันหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงมัสมั่นลงไป จากนี้ก็คนให้เข้ากันแล้วก็รอแตกมันค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้คือใบกะวานนะคะ ใส่ลงไปหน่อยเพื่อให้เครื่องแกงมันหอมนะ ใส่ลูกกะวานไปนิดนึงค่ะ
ไม่ต้องเยอะสองสามเม็ด
พอแกงมัสมั่นของเราเริ่มแตกมันสีสวยแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาหางกะทิที่เราทำไว้พักไว้นะคะ เอาหางกะทิมาใส่ เราจะค่อยๆเคี่ยวค่อยๆเติมไปนะคะ ถ้าน้ำมันเริ่มแห้งเราก็ไปเอาหางมาใส่ได้อีกนะ ใส่มันฝรั่ง ใส่หอมใหญ่ ใส่ถั่วลิสงคั่ว ใส่น้ำมะขามเปียก พอมันเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะ ค่อยๆปรุงนะคะ อันนี้นะคะเรามาดูเนื้อแกะของเรานะที่เราตุ๋นไว้กับหางกะทินะ สวยงามเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกภาชนะที่ทรงสูงนะคะ แบบนี้นะ เพื่อที่จะได้เอาเด็ดน้ำแกงอันนี้ใส่แล้วมันก็จะได้นุ่มๆเข้าขาแกะเรานะคะ มาเลย อืมขาเบลอ ชิมเลย อยากให้เพื่อนๆเห็นมาดูดิ สีดีมาก อืมอร่อย แล้วเราก็เอาน้ำ ใส่ในภาชนะขาแกะที่เราเตรียมเลย เราก็ใส่น้ำแกงลงไปเลยให้ท่วมขาแกะ สีสวยมาก ต้มต่ออีกนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้ให้น้ำแกงซึมเข้าไปในขาแกะเรานะคะ ตอนนี้สีสวยมาก น่ากินมากเลยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จัดใส่จานเลย โอ้ เสร็จแล้วค่ะ มัสมั่นขาแกะ